ทุกๆคนวันนี้คลิปที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูสาลี่จะมานำเสนอการหาตัวประกอบของจำนวนนับ ตัวประกอบของจำนวนนับที่นักเรียนเราเคยเห็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันมีตัวประกอบอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาว่าตัวประกอบเหล่านี้ของจำนวนนับต่อไปนี้มันมีเลขอะไรบ้าง ขอเชิญชมจากคลิปต่อไปนี้เลยค่ะ
ในชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องตัวประกอบกันค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆดูโจทย์การหารเหล่านี้ แล้วบอกครูหน่อยสิคะ ว่าโจทย์การหารสองข้อนี้แตกต่างกันอย่างไร
โจทย์ข้อที่ 1 45 หารด้วย 9 เท่ากับจำนวนเท่าไหร่นำ 9 ไปหาร 45 ได้ 5 เพราะ 9 คูณ 5 ได้ 45 เหลือเศษเป็น 0 ดังนั้นโจทย์การหาข้อนี้เป็นการหารลงตัวครับ
ส่วนโจทย์ข้อที่2 60 หารด้วย 7 เท่ากับจำนวนเท่าไหร่นำ7ไปหาร 60 ได้ 8 เพราะ7คูณ 8 ได้ 56 เหลือเศษ 4 ดังนั้นโจทย์การหารข้อนี้เป็นการหารไม่ลงตัวค่ะ ถูกต้องทั้งสองคนเลย การหารมีอยู่สองประเภท คือการหารลงตัว และการหารไม่ลงตัวนั่นเอง
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวประกอบที่เราจะเรียนยังไงหรอครับครู
เกี่ยวข้องกันสิจ๊ะ เพราะว่าตัวประกอบของจำนวนใดๆ ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เช่นจำนวนนับ 9 หารจำนวนนับ 45 ลงตัว ดังนั้น 9 เป็นตัวประกอบของ 45 อ๋อ ถ้าอย่างนั้น 60 หารด้วย 7 ไม่ลงตัว ดังนั้น 7 ไม่เป็นตัวประกอบของ 60 ถูกต้องไหมคะคุณครู ถูกต้องจ้ะ ตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนนับที่หารลงตัวเท่านั้นนะ แล้วรู้ไหมว่าจำนวนใดๆ อาจมีตัวประกอบได้มากกว่า 1 ด้วย เช่น 45 หารด้วย 5 เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นำ 5 ไปหาร 45 ได้ 9 เพราะ 5 คูณ 9 ได้ 45 เหลือเศษเป็น 0 ดังนั้น 5 เป็นตัวประกอบของ 45 นอกจากนั้น 45 หารด้วย 45 เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นำ 45 ไปหาร 45 ได้ 1 เพราะ 45 คูณ 1 ได้ 45 เหลือเศษเป็น 0 ดังนั้น 45 เป็นตัวประกอบของ 45 ด้วยจ้า ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าจำนวนนับ 9 5 และ 45 เป็นตัวประกอบของ 45 ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ ถ้าเด็กๆลองสังเกตให้ดี จะเห็นว่า 9 คูณ 5 ได้ 45 ดังนั้น ตัวประกอบของจำนวนใดๆ สามารถหาได้จากจำนวนนับที่คูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนนับนั้น รวมทั้งตัวมันเองด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ถ้าเราหาต่อไป อาจจะพบตัวประกอบอื่นๆอีกด้วยนะ
เอ๊ะคุณครูครับ แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าจำนวนนั้นๆน่ะจะมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัว และจำนวนใดบ้าง
เราต้องลองหาดูจ้ะ เราอาจใช้วิธีการหารตั้งแต่1ไปจนถึงจำนวนนับนั้นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราจะหาตัวประกอบของ 6 เราก็นำ1มาหาร 6 ได้ลงตัว นำ2มาหาร 6 ได้ 3 ได้ลงตัว นำ3มาหาร 6 ได้ 2 ได้ลงตัว นำ4มาหาร 6 ได้ 1 เศษ 2 ไม่ลงตัว นำ5มาหาร 6 ได้ 1 เศษ 1 ไม่ลงตัว นำ6มาหาร 6 ได้ 1 ลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของ 6 คือ 1 2 3 และ 6
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ หาตัวประกอบของจำนวนกันได้ไหมเอ่ย ตัวประกอบของจำนวนใดๆ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เช่น 30 หารด้วย 6 ลงตัว ดังนั้น